ที่อาคารศูนย์ประสานงานเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง ประชุมติดตามความก้าวหน้า และขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ พร้อมมอบนโยบายให้กับทุกหน่วยงาน ยึดแผนแม่บทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นแนวทางปฏิบัติประกอบด้วย ห้า กลยุทธ์สำคัญคือ สร้างชุมชนปลอดฝิ่น เพิ่มพื้นที่สีเขียว รายได้เกษตรกรพ้นเส้นความยากจน ยกระดับคุณภาพชีวิตทั่วหน้า พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนากลไกขับเคลื่อนตนเอง โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และความสมดุล ด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จของการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน สนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ผ่านมาได้พัฒนาและส่งเสริมอาชีพเกษตรกร ผ่านการเพาะปลูกพืช ทั้งกลุ่มพืชผัก และพืชกลุ่มเครื่องดื่ม ส่งเสริมงานหัตถกรรม สำหรับการปลูกป่าทดแทนพื้นที่รกร้าง ได้ปลูกไม้ป่าแล้ว สามร้อยห้าสิบ ไร่ ปลูกกาแฟอาราบิก้า ภายใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ แปดสิบ ไร่ นอกจากนี้ยังมีแผนการปลูกพืชคลุมดินด้วย พร้อมกันนี้ได้ประชุมเกี่ยวกับโครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วม โดยปีนี้จะตรวจป่าที่ปลูกไปแล้ว เพื่อจัดทำเป็นฐานข้อมูล และเตรียมขยายพื้นที่ดำเนินการ พร้อมต่อยอดสู่การพัฒนาแนวทางการศึกษา การกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแผนจัดทำโครงการชุมชนคนร้อยฝาย และปรับเปลี่ยนระบบพลังงานไฟฟ้าเป็นโซลาร์เซลล์ ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาพลังงานทางเลือก สอดรับกับเป้าหมาย บี ซี จี ของประเทศไทย และเป็นหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อย บ้านห้วยโป่ง ปัจจุบันมีปริมาณน้ำกักเก็บประมาณร้อยละแปดสิบของความจุอ่าง สามารถส่งน้ำเพื่อการเกษตร และอุปโภคบริโภคแก่ชุมชนโดยรอบ พร้อมตรวจเยี่ยมอาคาร ผลิตผลศูนย์เลอตอที่บ้านจอคี โดยองคมนตรีได้เน้นย้ำให้มีการใช้ประโยชน์อาคารอย่างเต็มที่ และส่งเสริมคนในชุมชนให้เรียนรู้ เข้าใจการใช้ภาษาไทย สามารถนำความรู้ที่ได้จากการถ่ายทอดของนักส่งเสริมการเกษตรไปใช้ได้อย่างเต็มที่